ว้าว collab ใหม่ล่าสุด ROV X ดาบพิฆาตอสูรอนิเมะเรื่องนี้ skin ใหม่ดาบพิฆาตอสูรจะมาจริงหรือไม่ skin เนสโกะจะเป็นฮีโร่ตัวไหน และที่สำคัญเอฟเฟกต์ skill ทั้งหมดที่มีการคาดการไว้เบื้องต้น ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ตอนนี้นะฮะพี่มาปักอัดคลิปในช่วงของเที่ยงคืนในวันที่ 25 นะฮะหรือว่าประมาณตี 2:30ของวันที่ 25 ขึ้นวันใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งกิจกรรมใหม่ที่มาในร้านค้าแนะนำล่าสุดเลยก็คือแพ็คคัมภีร์พลังธรรมชาตินะฮะซึ่งจะเห็นเหมือนใบเขาเรียกอะไรใบไอที่มันสีแฉกอะใบ clover ใช่ไหมทุกคนใครดูอนิเมะเรื่อง Clover บ้างอะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงอนิเมะของ ROV X ดาบพิฆาตอสูรด้วยแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะไอใบ clover พลังแห่งธรรมชาติเนี่ยคัมภีร์เนี่ยมันลด 50% จาก 50 คูปองเหลือ 25 คูปองนั่นเองหลายคนไม่ต้องสงสัยนะฮะว่ามันใช้ในการสุ่มอะไรมันใช้ในการสุ่มวงแหวนเวทพลังธรรมชาตินะฮะเพียงแค่ 10 คูปองเนี่ยมันก็สามารถลุ้นรับ skin ถาวรได้หรือว่ากรอบโปรไฟล์อะไรพวกนี้แหละทุกคนแต่ในกิจกรรมนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ การันตีตราอัญเชิญ skin พลังธรรมชาติเมื่อเล่นครบ 30 ครั้งก็คือเอาง่ายๆนะฮะถ้าเราเล่นในเนี่ยครบ 30 ครั้งอันนี้ก็คือ 5 ครั้งใช่ไหมมันขึ้นเลข 5 ครบ 30 ครั้งเนี่ยเราก็จะได้ตราอัญเชิญ skin พลังธรรมชาติเลยนะครับและที่สำคัญนะฮะเราสามารถเก็บสะสมไอตัวเขาเรียกอะไรใบ clover นะฮะไปแลกกิจกรรมได้ด้วยนะครับนี่เราจะเห็นนะว่าจะมี skin อะไรต่างๆนานาถามว่าตราอัญเชิญ skin พลังธรรมชาติเมื่อเล่นครบ 30 ครั้งเนี่ยเป็นแบบไหนก็อันนี้แหละทุกคนเห็นปะมันก็จะมีให้เราเลือกรับ skin ถาวรไปเลยนะฮะ1 skin จะมี Traveling Bard Shadow Archer Darwin นะฮะอะไรพวกนี้แหละทุกคนก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับว่าน่าเลือกตัวไหนบ้างนะฮะก็จะเป็น skin ในระดับนี้แหละนี่เห็นปะอาเซนกากับยอนประมาณนี้แหละ skin พวกนี้เลือกไป1 skin ที่คิดว่าโดนใจอ่ะทุกคนแถมมันยังมีกรอบโปรไฟล์ต่างๆนานาแล้วที่โดนใจก็คือกรอบโปรไฟล์ Lost Kingdom ที่มันมีความเคลื่อนไหวเหมือนมนต์ดำของเซิร์ฟจีนนะครับกิจกรรมนี้จะอยู่ตั้งแต่วันนี้วันที่ 25 จนถึงวันที่ 1 เดือนหน้าพฤษภาคมแล้วเรามาดู rate การออกนะฮะก็จะประมาณ 0.3% นะฮะสำหรับ skin ถาวรกับกรอบโปรไฟล์สุดเท่และนี่คือหน้าแรกของรางวัลนะฮะก็ดูกันเอาเองแล้วกันว่าเราจะต้องใช้ใบ clover เนี่ยทั้งหมดกี่ใบหรือว่ากี่เจกันแน่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแลก skin ถาวรเนี่ยก็จะใช้ 24 นั่นเองนะฮะต่ำกว่านั้นก็เป็น 33 แต่ไม่มีแลกกรอบโปรไฟล์นะเท่าที่ดูเนี่ย และถามว่าวันที่ 25 เนี่ยมีกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างเนี่ยต้องขอบอกเลยนะกิจกรรมแจกฟรียังไม่เข้ามาใหม่และถ้าใครอยากรู้ว่ามีแจกอะไรฟรี skin ไหนฟรีในอนาคตเนี่ยก็ไปดูตามปกคลิปปกนี้นะฮะพี่ปักได้ทำมาไว้แล้วนะครับสามารถไปย้อนดูกันได้ หรือว่าสามารถไปดูอัปเดตใหม่ล่าสุดนะฮะของการเล่นแบบ real time หรือว่าการเข้าไปดูเพื่อนเล่นนั่นเองนะฮะก็สามารถดูตามปกคลิปนี้เข้าใจปะ โดยฉะนั้นนะฮะเราจะมาที่ข้อมูลแรกเลยก็คือ garena RoV Thailand เนี่ยได้ทำการโพสต์นะฮะว่าความเชื่อมั่นแรงผลักดันของพวกเราเนี่ยแรงใจที่เข้มแข็งต่อให้เจออุปสรรคมากแค่ไหนเนี่ยก็พร้อมสู้เสมอ ดวงอาทิตย์ที่กำลังลุกโชนและท่วงท่าของเหยียนหรือว่าหยานเนี่ยที่สง่างาม เหมือนการบอกถึงอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มขึ้นนะฮะมีแฮชแท็กด้วยนะว่าประกาศสำคัญไอ้ประกาศสำคัญคืออะไรเขาแนบรูปภาพรูปนี้มานะฮะความแข็งแกร่งของพวกเราเนี่ยมาจากความเชื่อมั่น จงเชื่อมั่นเสียงจากหัวใจและจงเป็นนักรบผู้กล้าหาญนั่นเองนะฮะประกาศการร่วมมือสุดพิเศษก็คือประกาศการ collab ใหม่ล่าสุดที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเข้ามาในอนาคต และ Garena RoV Thailand เนี่ยได้โพสต์เมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วอีกหนึ่งครั้งนะฮะว่าเหล่าอสูรทั้งหลายข้าจะสังหารพวกเจ้าให้หมด เพื่อปกป้องคนที่ข้ารัก พวกเราจะสู้จนวินาทีสุดท้าย ไม่ว่าพวกมันจะอยู่ที่ไหนเราจะหามันจนเจอ ไอ้นี่ก็ประกาศสำคัญพร้อมกับแนบรูปภาพรูปนี้นะฮะว่าสายสัมพันธ์ของพวกเราเนี่ยไม่มีใครสามารถตัดมันได้ ต้องช่วยให้ได้ พี่ต้องช่วยเธอให้ได้ มันย้ำคำว่าพี่กับเธอนะแสดงว่าเป็นพี่ชายกับน้องสาวก็คือ เป็นของน้องเหยียนหรือว่ายานหรือว่าตัวด้านขวาบนเนี่ยน่าจะเป็นน้องคีรานั่นเองนะฮะหลายคนคงสงสัยว่าตั้งแต่ภาพรูปแรกกับภาพที่2เมื่อตะกี้เนี่ยมันสัมพันธ์ยังไงหรือว่าบ่งบอกถึง collab ใหม่ยังไง พี่ปักจะโชว์รูปภาพนี้ให้ดูนะฮะว่าความแข็งแกร่งไอ้ภาพด้านซ้ายเนี่ยมันมีท่วงท่าในปราณวารีที่ส่งตรงมาจากตัวของน้องทันจิโร่ทางด้านขวานะฮะเพราะว่าเป็นฮีโร่ของดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะฮะหรือว่าเป็นพระเอกของเรื่อง ซึ่งเป็นท่วงท่าที่เหมือนกันเด๊ะๆเลยอะไม่มีเพียงนั้นนะฮะจากภาพที่2เมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นนะว่าทางด้านบนกับด้านล่างเนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลยเหมือนกันแบบไม่มีอะไรผิดเพี้ยนอะทันจิโร่เนี่ยเป็นน้องเหยียนหรือน้องยานส่วนน้องเนซึโกะหรือว่าน้องสาวของทันจิโร่เนี่ยนางเอกของเรื่องหรือว่ามีอนาคตที่อาจจะเป็นเมียของ อะไรนะทุกคนอิดอะไรวะจำชื่อไม่ได้วะทุกคน มันก็จะน่าจะเป็นตัวคีรานเองนะตอนนี้เนี่ย GM ได้ออกมา spoil หรือว่าออกมาสรุปเรียบร้อยแล้วนะว่า ROV X ดาบพิฆาตอสูรกำลังจะมาในเซิร์ฟไทยจริงๆสำหรับน้องทันจิโร่ก็จะเป็นเหยียนหรือว่ายานที่เป็นฮีโร่นั่นเองนะฮะส่วนน้องเนซึโกะเนี่ยก็จะเป็นน้องคีรานั่นเอง ซึ่งภาพที่บ่งบอกว่ากิจกรรมหรือว่าเป็น collab ใหม่เนี่ยมาจริงเนี่ยก็จะเป็นภาพนี้นะฮะที่มีหลายเพจ Facebook นะฮะก็คือจะเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเพจ Facebook ใหญ่เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสาร RoV ก็คือ NOX นะฮะ Arena of Valor เนี่ยออกมาสรุปด้วยนะฮะว่าน้องทันจิโร่เนี่ยก็จะเป็นน้องหยานนะฮะส่วนน้องเนซุโกะเนี่ยก็จะเป็นน้องตัวคีรานั่นเองนะครับเพราะว่าชอบเตะแต่ว่าคาดการไว้ว่าคีราเมื่อใช้ ulti อาจจะตัวเล็กลงหรือเปล่าเพราะว่าเนซุโกะเนี่ยมันสามารถขยายร่างได้ด้วยนะทุกคนและที่สำคัญที่สุดนะฮะทุกคนคงถามกันหลากหลายมากไอ้ผมเหลืองเซนเอสึกับไอ้หมูป่าอินุสุเกะเนี่ยมันจะมา collab ด้วยหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยปีปักเนี่ยไม่กล้ายืนยันนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะ GM ไม่ได้ออกมาประกาศหรือถ้า collab ไอ้สอง skin นี้อาจจะมีแจกฟรี1ตัวก็ได้ใครจะไปรู้หรือว่า GM จะแจกฟรีทันจิโร่กับเซเนสโกะวะทุกคนเอ้ยอันนี้ก็รอลุ้นนะพี่ปักไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีแจกฟรีสักตัวหรือเปล่าหรือว่าแจกตัวไหนนั่นเอง แล้วจากข้อมูลข่าวสารที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเราไปดูทางเพจ Facebook หรือว่าทาง TikTok ท่านอื่นดีกว่าที่ให้ข้อมูลไว้นะฮะว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับ collab ใหม่นี้มาที่ TikTok ท่านแรกคนนี้เลย
RVX Demon Slayer สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใครมิเซียนเตียวเซียนครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ทางเพจ Garena RoV Thailand นะครับ ลงภาพน้องหยานหรือเหยียนภาพนี้ไปนะครับ ที่มีท่าทางละม้ายคล้ายกับทันจิโร่คือแบบถอดแบบออกมาไม่มีผิด วันนี้ทางเพจได้ลงภาพใหม่ ซึ่งแบบมันชัดเจนมาก 100%เลยทุกคน นี่นะครับทุกคนมันคือใช่เลย Do you get deja vu ไหมล่ะ ตอนนี้นะครับต้องรอโมเดลออกมากันนะครับทุกคนเพราะว่า confirm ว่ามาแน่ๆ อันนี้พี่มีโมเดลจากเกมองเมียวจิมาให้ดูคร่าวๆ เราไปดูกันก่อนเลย
俺はかまど炭治郎。悪い鬼を倒しに来た。兄ちゃん、頑張るから。
ซึ่ง TikTok ท่านนี้นะฮะเขาให้ข้อมูลประเภทที่ว่าดีมากๆเลยเป็นการยืนยันอีกหนึ่งปัจจัยนะฮะเราจะเห็นนะว่าเนซุโกะกับทันจิโร่นะฮะในเกมอื่นนะฮะย้ำว่ามันเป็นเกมอื่นนะที่มันอยู่ท้ายๆคลิปเนี่ยมีรูปร่างในรูปแบบต้นฉบับ Tree Model แบบนั้นนั่นเอง ROV เนี่ยคาดว่าน่าจะประมาณนั้นเหมือนกัน วันนี้มีเอฟเฟกต์คร่าวๆที่มีการคาดการไว้ให้ดูด้วยนะฮะจากภาพวาดอะไรก็ตามนี่แหละ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยตอนนี้เนี่ยกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันบ้างยัง อยากให้ทุกคนกดไลค์และคอมเมนต์แล้วดูเอฟเฟกต์ตามคลิปคลิปนี้เลย แล้วไปหาดูกันจริงๆได้ในช่อง YouTube นะฮะที่ขึ้นอยู่กลางจอเลยเป็นลายน้ำของเขาสามารถไปหาดูได้นะครับ แล้วก็ได้ทิ้งช่อง YouTube ไว้ด้วยนะฮะพี่ปักอ่านไม่ค่อยออกโดยฉะนั้น ไปพิมพ์กันเอาเองก็แล้วกันนะฮะนี่เป็น skill ที่ 1 นั่นเองนะฮะหรือว่าปราณวารีนะฮะนี่และนี่คือ skill ที่2นะฮะก็เป็นปราณวารีเหมือนกันนะฮะ และนี่คือปราณวารีของ skill ที่ 2 ที่อีกหนึ่งรูปแบบทุกคน skill ที่ 3 หรือว่า skill ulti เนี่ยจะแปลงร่างจากปราณวารีมาเป็นปราณตะวันมั้งถ้าเราดูไม่ผิดนะเพราะว่าใครที่ติดอนิเมะเรื่องนี้จะรู้นะฮะว่า ตัวทันจิโร่เนี่ยมี 2 ปราณนั่นเองนะฮะ นี่ก็จะเป็นน้องเนซึโกะนะฮะที่ไม่มีการคาดการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฮะว่าจะมีเอฟเฟกต์ skill ยังไงเนี่ยใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อ ส่วนคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปยืนยันนะฮะทาง Arena of Valor นะฮะหรือว่าเพจหลักๆของ ROV เนี่ยมายืนยันนะฮะว่าเป็นการ collab จริงๆ ถ้าเราดูจากภาพที่เขาเรียกว่าเป็นภาพเงาใช่ไหมมันเป็นภาพของเนซึโกะกับทันจิโร่จริงๆนะหรือว่ามาแค่2ฮีโร่นี้เท่านั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเด้อ ต่อไปนะฮะเรามาดูนะฮะทีละเอฟเฟกต์ skill ก่อนนะฮะที่สาเหตุที่เรามั่นใจเลยว่าตัวเหยียนหรือว่าหยานเนี่ยเป็นทันจิโร่แน่นอนก็คือเอฟเฟกต์ skill ฟาดลงนะฮะเราเห็นดิเปรียบเทียบด้านซ้ายกับด้านขวานี่เหมือนกันเด๊ะๆอีกหนึ่งภาพเนี่ยก็คือเหมือนกรงล้อนะฮะ Water Hill ของตัวทันจิโร่นั่นเองนะฮะนี่ก็เหมือนอีกหนึ่งภาพเนี่ยปราณวารีสะบัดที่ตัดหัวของปีศาจนะฮะที่กิน2คนนั้นอ่ะตอนที่ประมาณ1-5 ตอนที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะฮะที่ทันจิโร่เนี่ยเรียนกับท่านอาจารย์นั่นเองนะฮะแล้วก็ต้องไปฝึกฝนเพื่อเป็นคนที่ล่าอสูรนักล่าอสูรนะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมแล้วก็อีกภาพนึงเนี่ยก็บอกชัดเจนอีกว่าเป็นปราณวารีเป็นเสี้ยวมันมีอะไรเหมาะขนาดนี้และอีกหนึ่งภาพก็จะเป็น ulti นะฮะเราจะเห็นว่าสีมันเปลี่ยนเพราะว่าในตัว skin หรือว่า skill ของน้องเหยียนหยานเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากดาบปกติเมื่อใช้ skin ulti ไม่ใช่ skin <laughs> เมื่อใช้ skill ulti เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากดาบเนี่ยไปเป็นพู่กันนะฮะเหมือนกันมีโอกาสที่อาจจะเปลี่ยนจากดาบวารีสีดำเนี่ยกลายเป็นดาบปราณตะวันนั่นเองนะฮะสีแดงโชติช่วงชัชวาลอีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่เราคาดการไว้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแน่นอนภาพด้านบนเนี่ยมันเป๊ะของท่ายืนเป๊ะทุกอย่างแต่ด้านล่างมันเป๊ะยิ่งกว่าก็คือตราที่บอกให้รู้ว่านี่คือ Demon Slayer หรือว่านักล่าอสูรดาบพิฆาตอสูรนะฮะเป็นตราของอนิเมะกับตราของหยานหรือเหยียน New Hero เนี่ยมีภาพที่เหมือนกันเด๊ะๆและใช้แนวอักษรเดียวกันมากเลยนะสิ่งที่เหมือนก็คือวงกลมสีแดงกับวงกลมสีขาวทองเนี่ยเหมือนกันเลยโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักค่อนข้างมั่นใจนะฮะว่า collab นี้เนี่ยมาแน่นอนย้ำนะฮะว่าเข้ามาแน่นอนแต่จะเข้ามาวันไหนเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปในอนาคตนะฮะถ้าใครอยากรู้เนี่ยว่าเอฟเฟกต์ของ เหยียนเอฟเฟกของทันจิโร่หรือว่าเนสโกะเนี่ยเป็นแนวไหนเราสามารถไปดูได้นะฮะในอีกหนึ่งเกมนะฮะที่คล้ายๆกับ ROV นี่แหละเขาได้ทำมาเรียบร้อยเพราะมันเข้า collab ของเขาแล้วนั่นเองนะเข้ามาเป็นปีแล้วด้วยนะทุกคนถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่ปักเอามาโชว์นั่นเองนะครับคลิปนี้เนี่ยก็จบกันไปง่ายๆแค่เพียงประมาณนี้แหละทุกคนยืนยันฮะว่าเข้าแน่แต่ไม่รู้เข้าวันไหนคาดว่าน่าจะหลัง1พฤษภาคมที่เหยียนมาอย่างถาวรและฟรีๆแหละทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ยเตรียมคูปองกันไว้เลยนะฮะคาดการณ์ว่าน่าจะแพงอยู่เลยทันจิโร่เพราะว่ามันมาในรูปแบบของ collab นะฮะไม่แจกฟรีหรอกไอ้ทันจิโร่เนี่ยถ้าแจกฟรีใจดีเกินเบอร์ GM เอ้ยคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าใครถูกใจหรือชอบใจอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าถูกใจเนี่ยทำตามด้วยนะคนคอมเมนต์น้อยมากเลยช่วงนี้เนี่ยน้อยใจว่าคนดูก็น้อยตามเนี่ยถ้ายังน้อยแบบนี้เนี่ยไม่รู้จะทำคลิปไปทำไมเพราะมันไม่มีใครดูไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหมบหมบจ้างอมงอมงอม